iPhone ไม่ได้เล่นอยู่ลำโพงรอดำเนินการเลือกอยู่ลำโพง
สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาผมลดเสียงสะท้อนลงนะผมลดเสียงสะท้อนลง
เลือกอยู่ iPhone เลือกอยู่ลำโพง iPhone
วันนี้ผมจะมาส่งแชทแบบปิดเสียงนะผมไปดูกันเลย
Messenger คุณตั้งไม้กวาดเป็นการนำทางอย่างเร็วการนำทางอย่างเร็วเปิดอยู่ส่งปุ่มไม้กวาดหรือแตะสองพิมพ์ข้อความช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขหมวดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่การนำทางอย่างเร็วปิด
อันนี้ ผมจะยกตัวอย่างแชทแม่ผมนะผมเพราะว่าผมจะทดลองนะผมเป็นการส่งแชทแบบปิดเสียงนะผมไปดูกันเลย วิธีทำไงไปดูครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมพิมพ์เครื่องหมายทับนะผม แล้วหน้าต่าง pop up จะแสดงขึ้นมา
การนำทางอย่างเร็วเปิดอยู่พิมพ์ข้อความช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขการนำทางอย่างเร็วปิดการนำทางอย่างเร็วเปิดอยู่
มาแล้วไง แล้วก็ปัดขวาหาเลยอันนี้ผมควบคุมผ่านแป้นพิมพ์บลูทูธนะผม
เปิดแท็บแนะนำส่งข้อความปิดเสียงส่งข้อความโดยไม่ต้องแจ้งเตือนปิดเสียง
ปึ๊บนี่
ปิดเสียง การนำทางอย่างเร็วปิด
ทีนี้ผมจะลองพิมพ์ว่าสวัสดีครับทดลองส่งข้อความแบบปิดเสียงครับผมลองดูเลย
ซอ บอไม้หันอากาศซอดอสระอีคอรอไม้หันอากาศว สวัสดีครับ ดอ ดอท้ายข้อความดอทอทอท้ายข้อความฟอฟอ ปง ซอเองอ ขอโตป คปสระอา สระอาท้ายข้อความท้ายข้อความข้อว่า มสระเอวว ตสระอีดอสระเอซอสระอียองอ
ผมพิมพ์ว่า
การนำทางอย่างเร็วเปิดอยู่คุณเครื่องหมายทับปิดเสียงสวัสดีครับทดลองส่งข้อความแบบปิดเสียงพิมพ์ข้อความช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขหมวดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ประมาณนี้นะผม เห็นไหม ทีนี้แชทแม่ผมก็ไม่มีเสียงนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าเงียบกิ๊บทีนี้แม่ผมไปดูก็จะเห็นข้อความผมนะผมว่าสวัสดีครับทดลองส่งข้อความแบบปิดเสียงนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากคลิปหน้าเจอกับผมได้ใหม่สวัสดีครับ
ไฟหน้าจอรีลง กำลังบันทึกหน้าจออยู่20